เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น โดยมีพระอาจารย์ไมเคิล วีระธรรมโม และพระอาจารย์นิก สันตจิตโต เป็นผู้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิและเทคนิคการปฏิบัติธรรม ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำทุกท่านนั่งสมาธิประมาณ ยี่สิบ นาที ภายหลังจากนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ได้แนะนำเทคนิคในการสร้างนิสัยในการรักนั่งรักการนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน โดยยกตัวอย่างการบวชสามเณรหนึ่งหมื่นรูปของวัดพระธรรมกาย ว่าฝึกให้สามเณรนั่งทุกวันจนกลายเป็นนิสัยรักการนั่งสมาธิ ซึ่งในวันนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นชาวท้องถิ่น สี่สิบเอ็ด ท่าน โดยทุกท่านต่างให้ความสนใจ พอใจกับการปฏิบัติธรรม และกิจกรรมในวันนี้เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งตั้งใจจะกลับไปฝึกนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย